สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแชร์วิธีการพับเหรียญโปรยทานลูกส้มค่ะ โดยอุปกรณ์เราจะมีริบบิ้นนะคะเบอร์2จำนวน4เส้นนะคะที่ความยาว48เซนติเมตรค่ะ เมื่อเราตัดริบบิ้นความยาว48เซนติเมตรนะคะให้เราพับครึ่งในลักษณะแบบนี้ค่ะ ค่ะเมื่อเราพับครึ่ง4เส้นนะคะ เราจะมาเริ่มทำ เหรียญโปรยทานลูกส้มกันนะคะ โดยเราหยิบริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมานะคะ1เส้น เอาริบบิ้นเส้นที่2นะคะมาคล้องริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ ริบบิ้นเส้นที่3คล้องริบบิ้นเส้นที่2ค่ะ ริบบิ้นเส้นที่4นะคะลอดใต้ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ แล้วก็เอาริบบิ้นเส้นที่3นะคะลอดใต้ริบบิ้นเส้นที่4ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ค่ะเราจะได้ฐาน4แบบนี้นะคะจากนั้นเราจะทำฐาน8กันค่ะ ให้เราหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ พาดขึ้นไปลักษณะนี้ค่ะ จะเป็นลักษณะเฉียงๆแบบนี้นะคะ หยิบริบบิ้นเส้นที่2พับลงมาค่ะ เส้นที่3นะคะพับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่4ค่ะ เส้นที่4เราจะลอดใต้เส้นนี้นะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ค่ะจากนั้นเราจะได้ฐาน8แบบนี้นะคะ ให้เราหยิบเส้นใหม่ขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ1เส้น หยิบเส้นที่1ขึ้นมาค่ะ เส้นที่2ขึ้นมาค่ะ เส้นที่3ขึ้นมาค่ะ เส้นที่4ขึ้นมาค่ะ เมื่อเราได้4เส้นในลักษณะนี้นะคะให้เราวางเส้นล่างสุดลงนะคะก็คือเส้นนี้ค่ะ แล้วเราก็หยิบเส้นถัดมาขึ้นมาค่ะ วางเส้นล่างสุดลงค่ะ หยิบเส้นถัดมาขึ้นมาค่ะ วางเส้นล่างสุดลงค่ะ หยิบเส้นถัดมาขึ้นมาค่ะ วางเส้นล่างสุดลงค่ะ หยิบเส้นถัดมาขึ้นมาค่ะ วางเส้นล่างสุดลงค่ะ จากนั้นจะหมดแล้วนะคะทีนี้ก็จะเหลือด้านบนทั้งหมด3เส้นค่ะ เราจะเอาเส้นที่1นะคะ ลอดลงไปเส้นตรงนี้นะคะ เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เราจะลอดเข้าไป1เส้นนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราหยิบเส้นที่2ขึ้นมา เราจะลอดทั้งหมด2เส้นค่ะก็คือเส้นที่1เส้นที่2ค่ะ เส้นที่3ค่ะ เราจะลอดทั้งหมด3เส้นค่ะ เส้นที่1เส้นที่2แล้วก็เส้นที่3ค่ะ เมื่อเราลอดหมดนะคะเราดึงให้กระชับ เราพลิกกลับด้านก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้อุ้งมือประคองไว้ แล้วเราก็ดึง เบาๆนะคะ ดึงให้กระชับ เมื่อเราได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ ให้เราหยิบขึ้นมาเส้นไหนก็ได้นะคะ มาขึ้นมา1เส้น แล้วเราก็พาดขึ้นไป3เส้นค่ะ เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เราก็วางลงค่ะ จากนั้นนะคะให้เราพาดไป3เส้น หยิบเส้นถัดมาขึ้นมาค่ะ พาดไป3เส้น 1 2 แล้วก็3ค่ะ จากนั้นพาดไป3เส้นนะคะ 1 2 3หยิบเส้นถัดมาขึ้นมาค่ะ พาดไป3เส้น 1 2 3หยิบเส้นถัดมาขึ้นมาค่ะ พาดไป3เส้น 1 2 3ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นทั้งหมด3เส้นนะคะ ให้เราหยิบริบบิ้นเส้นหนึ่งที่1ขึ้นมานะคะ เราก็ลอดผ่านเส้นที่1ตรงนี้นะคะ ซึ่งต่อจาก ริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราวางพาดลงมา หยิบเส้นที่2ขึ้นมาค่ะ เราก็จะพาดสอดเข้ามา1เส้น2เส้นนะคะ 1 2เราจะลอดลงมา2เส้นแบบนี้นะคะ เส้นที่1เส้นที่2สีฟ้ากับสีขาวนี่นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะลอด3เส้น สีฟ้าสีขาวแล้วก็สีแดงค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ
จากนั้นนะคะให้เราหยิบ ริบบิ้นเส้นไหนขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ผ่าลอดเข้าไป3เส้นค่ะ ผ่านเส้นสีแดง สีฟ้า แล้วก็สีขาวนะคะจำนวน 3 เส้น ทำจนครบทั้ง 8 เส้นเลยนะคะ
สีแดง สีฟ้า สีขาวค่ะ เราก็จะเอาลอดผ่าน3เส้นนะคะ ก็คือนับ 1 2 3 ค่ะ สีฟ้า สีขาว แล้วก็สีแดงค่ะ ทำวนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าริบบิ้นเหลือเราก็สามารถสอดเก็บเข้าไปได้นะคะ เหมือนเดิม
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับรูปส้มของเรา ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ